คำว่าแนะนำตัวเขาไม่ได้อยากรู้ว่าหนูชื่ออะไรนามสกุลอะไรจบจากโรงเรียนอะไรเท่านั้น เพราะว่ามันอยู่ในใบมันอยู่ในพอร์ตมันอยู่ในเอกสารอยู่แล้วเขารู้อยู่แล้ว
สัมภาษณ์อย่างไรให้ประทับใจกรรมกา
กรรมการ
ร
แต่จำไว้ว่ามีคนแบบหนึ่งที่เขาไม่ได้ต้องการ
คือ
คนที่ไม่มั่นใจ
มั่นใจแต่อย่ามั่นหน้า
อ่า
อุ๊ย
อุ้ย
มัน
แรงมากเหมือนโดนด่า
พอเข้าไปในห้องสัมภาษณ์แล้วอะประหม่าตื่นเต้นอันนี้เรามีวิธีการจัดการยังไง
อ่า
หายใจเข้าลึกๆตอนหน้าห้อง
เราไม่ต้องหายใจออกเลย
ปกติไม่ได้หายใจเหรอ
ไหนลองซิหายใจเข้า
สวัสดีค่ะน้ำนุ่นค่ะทิตยาทรัพย์สินวิวัฒน์
เห็นไหมอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบไม่ต้องมากเกินไปไม่ต้องน้อยเกินไปแต่ดู
อ่า
นี่ข่มตัวเองอยู่นะ
แบบ ข่มให้น้อยใช่ไหม
ใช่
ผมส่งและยื่นกี่ที่ผมควรตอบยังไงถ้าผมไม่ได้ยื่นที่นี่ที่เดียว
อ่า
อยากกินของคนแปลกหน้าในเช้าวันนั้นที่มาสัมภาษณ์
เพราะว่าอะไร
โดนบล็อกเหรอ
คนอื่นพยายามไง
อ๋อ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดี
ะ
ับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นกันเองเหรอ
เอาเลยเหรอ
กันเองเอาเลยค่ะเริ่มเลยเพราะว่าเวลามีน้อยเพราะว่าจานแนะแนวเทปนี้นะคะเราจะมาคุยเรื่องการเตรียมตัวสอบสัมภาษณ์เข้ามหาวิทยาลัย
อ่า
อืม
เพราะตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วนอกจากสวดมนต์
รอคอยอย่างเดียว
รอคอยการประกาศผลช่วง
ภาวนาเออ
ภาวนาว่าเราจะผ่านรอบ portfolio เพื่อเข้าไปสัมภาษณ์ไหม
อ่า
เดี๋ยวงั้นเทปนี้เราคุยเฉพาะสัมภาษณ์สำหรับคนรอบพอร์ตได้ใช้ได้กับทุกรอบ
อ่า
ใช้ได้กับทุกรอบ
อ่า
ใช่ใช่
แต่ว่ามันอยู่ในช่วงของ timing ที่หลายคนเตรียมตัวในรอบพอร์ตพอดี
เผื่อใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วแบบประกาศผลแล้ว
อ่า
แต่ก็ไม่แน่นะ
ว่าเอ้ยตัวเองสอบติดได้รับการคัดเลือกคือในห้องสัมภาษณ์เนี่ยมันอาจจะใช้เวลาแค่ประมาณแบบแป๊บเดียว10 นาที20 นาที
10 วิ
10 วิเร็วไป
10 วิมีเหรอ 10 วิคือยังไง
อาจารย์ปิ๊กใช้10 วิเองเหรอคะ
โอเคผ่าน
สวัสดี
เร็วไป
เชิญ อ้าวเหมือนเดอะสตาร์ไงไม่เคยดูหรอคนที่ใช่อ่ะเข้ามาปุ๊บเขาก็รู้เลยว่าใช่
เพื่อดาว
เหรอ
เอาขอบคุณมากค่ะ
อ่า
อันนี้ไม่ผ่านเหรอคะ
ไม่ผ่าน
เราจะรวบรวมมาให้ว่าสัมภาษณ์อย่างไรให้ประทับใจ
อ่า
กรรมการ
กรรมกา ร
อ่ะ
เราจะรวบรวมให้ว่าคุณจะทำยังไงอ่ะให้กรรมการประทับใจอย่างแรกเอาเป็น
ได้
step แล้วกันเนาะเสื้อผ้า
เออ
แต่งตัวยังไงดีบางทีมีเด็กซิ่ว
ใช่ แต่งงานไงดีคะเด็กซิ่ว
อ่าเด็กเซล
ผ่าน
เฮ้ยคำถามนี้เหมือนเคยตอบ
เคยตอบไปแล้ว
ไม่เราอาจารย์ปิ๊กก็คือเจอเด็กซิ่วบ่อยด้วย
เคยตอบ
กูเจอคำถามนี้บ่อยมากเลย
ใช่อันเด็กซิ่วแต่งตัวยังไงดีเอาเด็กซิ่วก่อน
อ่ะ
เออจะแต่งชุดมหาวิทยาลัยดีเหรอ
ถ้าใส่ชุดมหาลัยมาเขาต้องถามว่าทำไมถึงเปลี่ยนที่เรียนมันจะนำไปสู่คำถามถ้าสมมติว่าเรามีคำตอบที่ดีสำหรับการรองรับมันเหมือน
เออ
เออ
การขุดบ่อล่อปลาให้เขาถาม
อ่า
เช่นบอกว่าหนูไปลองเรียนที่สถาบันนี้แล้วรู้สึกว่า
เออ
ไม่ใช่ของตัวเองเขาต้องถามต่อว่าเรียนอะไรล่ะ
ใช
อ่
่
ถ้าคำตอบมันทำให้รู้สึกว่าโอ้หนูยอมสละอันนั้นเพื่อมาเรียน
า
วันนี้
อันนี้ มันก็ดูมีความน่าสนใจแต่ถ้าสมมติว่าไม่มีอะไรสาขาเดียวกันแค่อ๋อปีที่แล้วหนูสอบไม่ติดหนูก็เลยต้องไปเรียนที่นี่ไปเรียนนู่น
ปีนี้เออ
ใส่ชุดนักเรียนถ้าอย่างนั้นนะเพื่อไม่ให้เกิดคำถามไง
อ๋ออย่าให้มีคำถาม
แต่ถ้าสมมติมีคำถามแล้วจะนำไปสู่คำตอบที่ทำให้เราได้โชว์ศักยภาพก็ทำได้
อ่าก็ทำ
ข้าม step การเป็นเด็กซิ่ว
อ่า
ยกเว้นเขาเปิดดูในประวัติแล้วเขาเห็นว่าเรานู่นนั่นนี่เขาอาจจะถามเพิ่มแต่
ไปเลย
เราก็ตอบได้แหละอืม
ถามว่า ถ้าขี้เกียจตอบคำถามประเภทนี้หรือว่ามันไม่ได้ช่วยส่งเสริมให้เราดูมีความน่าสนใจก็ใส่ชุดนักเรียนมาไม่เป็นไร
ค่ะ
อืม
ฉลาดเว้ย
<laughs> อันนี้นี่ไม่ได้ ชมน้องนะ
ตอบตัวเอง
ชมตัวเองก็ตอบได้ส่วนเด็กม.6 ที่จบแบบตามปกติอ่ะก็ชุดนักเรียนได้เลย
ก็ชวนนักเรียนอืม
เรียนดีที่สุด
ถามเรานะในมุมเราที่มีเด็กเดินเข้ามาจะชุดนักเรียนชุดพละชุดที่มันดูสุภาพชุดที่อยู่ในสถานศึกษาก็ใส่ได้หมดไหมได้หมดเนาะ
ก็ได้หมด
ใส่หมดแต่ว่า safe สุดกับชุดนักเรียน
ได้หมด
ชุดนักเรียนเคลียร์นะแต่งหน้าได้ไหมคะ
มี เออเนี่ย
ได้แต่หนูต้องดูว่าคณะที่หนูจะเข้าเรียนนะเขาต้องการคน
ได้
character ไหนเช่นสมมติว่าหนูจะไปเรียนคณะ
ครุศาสตร์อ่ะ
คุณ
อ่ะ
ครุศาสตร์
รู้จัก
ครุศาสตร์คุณครูแต่งหน้าจัดเงี้ยมันก็จะทำให้หนูถูกตีตรา
คุณครูอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ทำไม
มัน first impression ไง
เอ้า ไม่ได้ว่าตลอดก็ตีตราจากสิ่งที่เห็นไม่ได้ว่าเขาแบบฮัลโหลคุณพ่อคุณแม่คุณป้าข้างบ้านเด็กคนนี้เขาอยู่ที่บ้านเขาพูดกันเรียบร้อยพอดีเขาแต่งหน้าจัดก็เลยอยากรู้ว่าปกติเขาไม่แต่งไม่มีเวลาโทรไป
อ๋อ
ใช
ถามหรอกเพราะฉะนั้นเขาก็ตัดสินจากสิ่งที่เขาเห็น
่
แต่งอ่อนๆได้แต่บ
แต่งอ่อนๆ
ส
าง
แต่
มวัยสมวัย
จะแต่งอ่อนแต่งเข้มขึ้นอยู่กับว่าหนูกำลังจะไปสัมภาษณ์เข้าอะไรสมมติหนูจะไปเข้าพยาบาลหรือที่เขาคาดหวังว่าน่าจะเรียบร้อยน่าจะ
ๆค่ะ คลีนคลีน
หมายว่าตัวจริงเป็นยังไง
ภาพลักษณ์ภาพลักษณ์เออ
คือคล้ายๆว่า first impression เนี่ยสำคัญ
ใช่อาจารย์แต่อาจารย์ปิ๊งก็แต่งบ้างก็ได้นะ
ใช่ โอ้วันนี้ไม่ได้แต่งไงอยากโชว์นะสิวสดสปอนเซอร์สิวเข้าได้นะ
อยากโชว์ผิวสดจริงๆไม่ว่าจะสอบเข้าคณะไหนอะถ้าเกิดไม่ได้ไปสอบสัมภาษณ์ที่จะต้องแบบสายรำสายแสดงอะ
เออ
เออ
ก็แต่งแบบอ่อนๆซอฟ
ใส่แสดงนี่ on camera นี่คือแต่งหน้ามาเพื่อให้ตัวเองเข้ากล้องแล้วดูดีก็มีนะ
อันนี้เสียงเป็นอะไรเนี่ย
<laughs>
จิตวิทยาความเป็นครูเนาะไม่สบายยังต้องมา
สเต็ปซิลสเต็ป
ๆวันที่หนูจะต้องมาสัมภาษณ์หนูต้องเตรียมเนื้อหายังไงบ้างเราแนะนำกลางๆได้ไหมว่า
ได้อ่ะ
เราจะไปเข้าอ่ะเราควรเตรียมยังไง
อ่ะ แน่นอนเขาต้องถามอะไรที่เกี่ยวกับในพอร์ตแน่นอนบางทีเราอาจจะต้องขยายความจากสิ่งที่เราใส่เข้าไปอ่ะขยายความอธิบายเพิ่มเติมว่าเราไปทำมายังไงอะไรยังไงเป็นยังไง
ในพอร์ต อันนี้ทำเองไหมจ้างค่ะ
ไม่ได้สิเออ
ก็ตอบตรงๆนี้ไม่ได้เออแล้วก็
ไม่ก็ตอบได้แต่ต้องมีเหตุผลรับรอง
เออ
เออ
พอร์ตเนี่ยโอ้โหออกมาสวยมากดีไซน์กราฟิกฟอนต์ดีอาจารย์เขาก็อาจจะสงสัยว่า
ใช่ ถาม detail
เฮ้ยหนูมาสมัครเข้าบัญชี
หนูทำไมไม่ไปเออ
หนูมาสมัครเข้าเศรษฐศาสตร์มันไม่จำเป็นไงที่จะต้องมีพื้นฐานด้านคอมพิวเตอร์กราฟิก
เออ อันนั้น อันนั้นแล้วก็บอกว่าจ้างเงี้ยเหรอใช่ไหม
ก็บอกว่าอ๋อหนูให้ไอเดียแล้วก็ให้คนที่เขาเป็นมืออาชีพในการเรียบเรียงให้
หนูให้ไอเดีย
อ่า
ดูน่าสนใจ คนไม่ได้คาดหวังว่าหนูจะเรียนวิศวะเรียนแพทย์เรียนพยาบาลแล้วต้องเก่งกราฟิกด้วยมันไม่ใช่แต่แค่เลือกใช้ให้ถูกคนรู้ว่าจะต้องไปจ้างที่ไหนรู้ว่าเอ้ยเราทำไม่ได้เราจะ
อ่า
เออ
จ้างใครที่เขาทำแล้วสามารถสื่อสารความสามารถของเราได้
อ่า
ดีอันนี้
อ่า
อืม
ได้แล้วก็ต้องเตรียมเนื้อหาที่เราทำในพอร์ต
ใช
ใช่
เพื่อข่ยายเขาถามแน่ใช่ไหม
ใช่ใช่คือบางทีแบบอันเนี้ยเป็นกิจกรรมที่เราไปเข้าร่วมก็อาจจะถามเพิ่มเติมก็ได้ว่าเออเป็นยังไงบ้างทำอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
และเนื้อหาที่เราไปสัมภาษณ์ในคณะนั้นๆเราต้องรู้อะไรบ้างอย่างสายวิทย์พวกวิศวะก็อาจจะต้องมีความรู้ในทางด้านนั้นนะที่เราสนใจ
ใช่อ่ะ
อาชีพในอนาคต
เออเป้าหมาย
อยากเป็นอะไร
จะเป็นอะไร
ส่วนใหญ่
คนดังในแวดวงนั้น
หรือจะเข้าแบบนิเทศศาสตร์ผู้ประกาศ
เออ
อืม
ข่าวที่ชอบ
ดูสื่ออะไรบ่อยสุด
หรืออยากเข้าการแสดงต้องแยกให้ออกเนาะอันไหนซีรีส์ละครภาพยนตร์ละครเวทีรางวัลออสการ์ปีนี้หรือคนไทยที่
ออสกา ร์เออ
อ่า
ได้ไปแบบเข้าชิงออสการ์
อ่ะ เออ สรุปง่าย
ข่าวซุบซิบดาราอีกคนนู้นเลิกกับคนนี้คนนี้เลิกคนนั้น
อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา
ไม่เอาแต่ว่า
เอาไหม แต่ถ้าเข้าสายนิเทศศาสตร์ไงเป็นความ
เป็นความสนใจ
เอาไหมแต่มันต้องเป็นเชิง
สนใจ
อาจ
วิเคราะห์ไม่ใช่เชิงเมาส์ข่าว
มันอาจจะไม่เกี่ยวแต่อาจารย์คนสัมภาษณ์อะสนใจแน่นอน
บางทีนะเขาอาจจะมีคำถามให้เราตอบณขณะนั้นปะ
อืม
มี
ในช่วงเวลานั้นอะอย่างตัวอย่างนะคะเราเก่งข้อสอบกันอะเวลาเราจะไปข้อสอบเข้าอะเนาะช่วงนี้
เออ ประสบการณ์ เออที่มันเป็นอยู่ใน current issue
ใช่เช่นซอฟต์พาวเวอร์คิดยังไงกับซอฟต์พาวเวอร์
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
มันจะมีไอ้นี่บางทีมันจะมีเหมือนแบบโครงการเฉพาะ
ความสนใจ
อืม
ของแต่ละศาสตร์
อืม
แต่ละสาขาอย่างเช่นแบบสมมุติว่าถ้าเกิดจะเข้าดนตรีอย่างเงี้ยมันคงจะมีแบบเวทีการแสดงดนตรีหรืออะไรระดับโลกระดับชาตินานาชาติอะไรอย่างเงี้ยอ่ะถามว่าเคยเข้าร่วมไหมเคยไปไหมเคยดูไหมอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงคะ อื ม ที่เราควรไปหา เออก็ต้องเตรียมความสนใจไว้
เออต้องเตรียมอ่ะ
สรุปนะเอาง่ายๆเด็กๆตั้งใจฟังนะผู้ปกครองที่ฟังอยู่แชร์ด้วยไม่ต้องกลัวเพื่อนว่าจะไม่อยากแชร์เดี๋ยวเพื่อนมันรู้
ใช่ แล้ว
เออ
เดี๋ยวเขาก็ search เจอนึกเสมอว่าเวลาที่สัมภาษณ์อาจารย์คนสัมภาษณ์เขาต้อง
ผู้ปกครอง
เออ
เจอเด็กที่มีความฝันเหมือนกัน
เออ
สนใจอยากจะเรียนเอกเดียวกันคณะเดียวกันซ้ำๆ
ใช่ใช่
ใช่มันเยอะอืม
เขาเจอมาทุกปี สมมติหนึ่งคนเงี้ยเรานั่งสัมภาษณ์เงี้ยอ๋อคนแรกคนที่สองคนที่สามสัมภาษณ์ไป10 20คนเลยเพราะฉะนั้นอ่ะจะบอกว่าคำถามอ่ะมันไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้หรอกจะบอกให้
อืม
อืม
พร้อมฟังยัง
เออ ถามว่า
ถามว่าอย่างแรกเข้ามาปุ๊บเขาให้หนูแนะนำตัวก่อน
เออ
อ่า
นะเพื่อเป็นการอะไร ice breaking ละลายพฤติกรรม
อ่า
อ่า
เพราะอะไรอีกคนสัมภาษณ์ก็ยังนึกไม่ออกว่าจะเริ่มต้นทำอะไรจะถามอะไรจากตัวหนูเพราะฉะนั้นพอหนูเริ่มนั่งไอ้ที่แบบว่าเรียนมาว่ามาถึงปุ๊บยังไม่ให้นั่ง
เขาจะถามอะไรเออ
ขออนุญาตนั่ง
อ๋อ อันนี้ไม่
เราดูเรียก
เคยเจอเด็กขออนุญาต
อันนี้ไม่
ใช่ไหม
นั่งค่ะ
เอาไม่เอา
เก่าแล้วเก่าแล้วแต่ไม่ได้ข่าวว่าใช้ไม่ได้นะแต่หมายถึงว่าไม่ใช่แบบ
เออ
เข้ามาเขามีเก้าอี้วางอยู่รู้ว่ายังไงต้องให้เขานั่งอยู่แล้วไม่ต้องไปแบบว่ายืนจนกว่า
เขาต้องนั่งเออ
จารย์เขาจะให้นั่ง
อาจารย์สั่งให้นั่งเขาให้นั่ง
เออ
เขาให้นั่งไม่ต้องรอ
อย่าเหวี่ยง
ถ้าเขา
เอา
อย่าเหวี่ยง
ไม่ให้นั่งเขาไม่วางเก้าอี้ไว้หรอก
ใช่
เออ
อ่ะนั่งแล้วไงต่อ
นะเสร็จปุ๊บเขาก็จะพูดว่าอ่ะแนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อยค่ะคำว่าแนะนำตัวเขาไม่ได้อยากรู้ว่าหนูชื่ออะไรนามสกุลอะไรจบจากโรงเรียนอะไรเท่านั้นเพราะว่ามันอยู่ในใบมันอยู่ในพอร์ตมันอยู่ในเอกสารอยู่แล้วเขารู้อยู่แล้ว
อารมณ์แปรปรวนนะคะ เออ เออ
เขารู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการจะรู้คือเขาอยากดูความมั่นใจและช่วงนี้คือช่วงเวลานาทีทองคือ
อ่า คืออะไร
first impression
อื
อ่า
ม
นาทีที่เขาแทบจะเรียกตัดสินเลยอย่างเกสโผล่หน้าเข้ามาหน่อยเกสเขาบอกว่าคนเราจะตัดสินคนอื่นในกี่วินาทีนะ
อ่า
อันนี้นี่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 
อาจารย์เดียอาจารย์เดีย
แขกรับเชิญพิเศษ
7 วินาทีแรกเท่านั้นค่ะ
อย่างที่เด็กๆเห็นนี่คนนี้เลือกเข้ามาก็ตัดสินมาแล้วใช่ไหมว่าหนึ่งแต่งตัวไม่เรียบร้อยเนี่ยโอ้
เออ โป๊ะเข้ามหาลัยมาได้ไงใส่เสื้อกล้าม
แต่สวยอะไรอย่างเงี้ย
วงเล็บสวย
ไหนเอา ผมขึ้นหน่อยซิขอดู
ไม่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 อันนี้เป็นช่องการศึกษา ถ้าเกิดว่าอยากดูโป๊โป๊ไปดูลิลลี่เดียลิลลี่
จำไว้ว่าเขาไม่ต้องการเด็กโหวกเวกโวยวายหรือ
ไม่ได้ต้องการแบบนี้
ไม่ได้ต้องการคนมั่นใจแบบว่าโอ้ยหรือไม่ต้องการคนเสียงดังที่พูดฉะฉานแบบไม่ใช่แต่เราเป็นตัวเราเองได้แต่จำไว้ว่ามีคนแบบหนึ่งที่เขาไม่ได้ต้องการ
อืม คือ
คนที่ไม่มั่นใจ หนูสามารถเป็นคนเรียบร้อยที่มั่นใจได้หนูลองคิดดูจะมีแมวหุยเด็กคนเมื่อกี้ไม่มั่นใจอยากได้มาเรียนด้วยจังไม่มีทาง
มั่นใจได้
สิ่งที่จะทำให้เห็นชัดนะแนะนำเลยคือสายตาสายตาค่ะ eye contact
มองอาจารย์เขา
อ่า
มองอาจารย์แล้วมองด้วยความยิ้มอะ
หน่อย อยากเป็นมิตรเนาะ
ยิ้มยิ้มอ่าเป็น
อยากเป็นมิตร
อยากเป็นมิตร
มิตร
อย่าเป็นมิจฉาชีพเอาเป็นมิตรภาพ
มั่นใจ มั่นใจแต่อย่ามั่นหน้า
อ่า
เอออุ้ย
อุ้ย
มัน
แรงมากเหมือนโดนด่า
เอ้ยแต่นี้เข้าใจนะมันหน้าเวลาสาย
อ่า
มีนะ
ตามันคือ
แบบ
แต่มั่นใจมันคือ
เออ
มั่นใจแบบเวลคัมอะ
ยิ้มยิ้มเออ
ยิ้มยิ้มไว้
หนึ่งไม่มีสถาบันไหนอยากได้เด็กที่ไม่มั่นใจเข้าไปเรียน
อ่า
ไม่มั่นใจนี่คือแง่ลบไงเพราะฉะนั้นเราสามารถเป็นคนเรียบร้อยพูดน้อยที่
แง่ลบ
อืม
มั่นใจได้ลองทำให้ดูสมมติแนะนำตัวสวัสดีค่ะหนูชื่อ
ยุคนวัด
มาจากโรงเรียนเนี่ย
พี่บู
เขาตัดสินแล้วว่าเอ้ยดูแบบหงอยๆไม่ค่อยมั่นใจแต่ว่าหนูสามารถสวัสดีค่ะหนูชื่อ
อืม
อุ้ยเป็นคนสดใสดูมีความมั่นใจและเขาก็จะจำภาพหนูว่าหนูน่าจะเป็นคนอย่างนั้น
อ่า
อืม
ส่วนคำถามหลังจากนั้นมันเป็นคำถามดูทัศนคติดูความรู้ดูองค์ประกอบ first impression สำคัญมากเดี๋ยวให้อาจารย์แต่ละคนลองแนะนำตัวเอง
ใช่ น่า
หนึ่งสองสาม
เอาสวัสดีครับแบงค์นะครับอาจารย์แบงค์นะครับ
แล้วดูว่าเฮ้ยมีความคิดเล่นเป็นมิตรอันนี้
อ่าอ่า สวัสดีค่ะอาจารย์อุ้ยค่ะ
กินน้ำไหมคะอาจารย์อุ้ย
ดูเป็นคนเสียงแหบเนาะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะน้ำนุ่นค่ะทิตยาทรัพย์สินวิวัฒน์
เห็นไหมอย่างเงี้ยมันก็
เออ
เออ
ดูแบบไม่ต้องมากเกินไปไม่ต้องน้อยเกินไปแต่ดูแบบ
นี่ข่มตัวเองอยู่นะ
ข่มให้น้อยใช่ไหม่
ใช
ข่ม
นะ
เพราะฉะนั้นการแนะนำตัวเนี่ยเป็นโอกาสทองชื่อเราเองใช้มานานที่สุดไม่มีใครจะ
เออ เออ
อย่า
พูดชื่อ
อยู่
ไม่มีใครจะรู้จักเราดีชื่อเราดีเท่าเราอีกแล้วเพราะฉะนั้น
อืม
ที่เจอบ่อยแล้วเรารู้สึกว่าไม่โอเคเลยคือชื่อตัวเองแล้วพูดแบบติดๆขัดๆหรือดูไม่มั่นใจแบบ
ไหนลองดิ
สวัสดีครับชื่อ
ยุ
ยุคนวัฒน์ตาติ รีบพูดทำไมไม่ต้อง
เด็กส่วนใหญ่เนี่ยชอบบอกว่าพอเข้าไปในห้องสัมภาษณ์แล้วอะประหม่าตื่นเต้นอันนี้เรามีวิธีการจัดการยังไง
หายใจเข้าลึกๆตอนหน้าห้อง
เราไม่ต้องหายใจออกเลย
ปกติไม่ได้หายใจเหรอ
ไหนลองสิหายใจเข้าหายใจเข้าเรื่อย
กั้นไว้อีก
นั่นตาย
เหรอ
กับอีกอย่างหนึ่ง
ๆเออ
ให้คิดว่าคนที่เรากำลังคุยด้วยอ่ะเป็นคุณป้าคุณน้าเป็นพี่เป็น
คน
เออ
ญาติพี่น้องเราคนรู้จัก
รู้จักเป็นคนรู้จัก
คนที่มาสัมภาษณ์เราอะเขาไม่ได้มาแบบมาทำร้ายเราหรอกใช่
ประหารประหาร
ใช่หรือสร้างความคุ้นเคยโดยการไปดูในเว็บไซต์
ไหม เออ
ว่าอาจารย์ในวิชาเอกคณะที่เราจะเข้าหน้าตาเป็นยังไง
หน้าตา
เออ
อย่างน้อยอ่ะเวลาเราเข้าไปอ่ะ
เคยเห็นไว้ก่อนนะ
เคยเห็นไหมก่อนอ่ะมันจะไม่แพนิคอันนี้เกี่ยวนะ
เออ
แต่ปัญหาคือหน้า
ก็เกี่ยวก็เกี่ยว
เออ
ไม่ตรงปก
อุ้ย
อุ๊ยอันนั้นแล้วแต่คนละค่ะแต่ดิฉันหน้าตรงปกแน่นอน
หนึ่งคือแนะนำตัวโดนแน่ๆอยู่แล้ว
เออ
อ่า
สอง
สอง
ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับสาขาที่จะเข้าสามความรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เราใส่ไปอยู่ในพอร์ตสี่เหตุบ้านการเมืองสถานการณ์ปัจจุบัน
ที่จะเข้า
ความรู้รอบ
ข้อ5 คือ
อ่ะ
ข้อ5เนี่ยบางทีเจอก็คืออาจารย์ไม่รู้จะถามอะไรแล้วก็อยากรู้อะไรไหมเกี่ยวกับที่นี่
อ่า
ให้ถาม
โอ้ใช่
ให้ถามกลับถามกลับ
มีคำถามสุดท้าย
คำถามสุดท้ายมีอะไรอยากถามไหมห้ามถามว่าหนูจะติดไหม
ใช่อันเนี้ย ก็จริง
เขาก็จะรู้เลยว่าไม่ นี่แบบไม่มีอะไรอยู่ในหัว
ใช่แล้วคำถามที่เราจะประทับใจเด็กนะอันนี้แบบภาพรวมนะที่จะเจอ
เดี๋ยวต่อไปเวลาถามนี่ทุกคนตอบอย่างนี้หมดเลยนะ
ซึ่งตอบอย่างนี้หมดก็คือจะรู้เลยว่าเป็น pattern
แต่รู้ว่าติดตาม
แต่รู้ว่าติดตามรายการเราโอเค เด็กจะถามว่าอาจารย์คะแบบแล้วพอหนูได้เข้ามาเรียนนะคะนอกจากแบบวิชาในคณะเราจะได้เรียนสาขาอื่นไหมมันดูสนใจหรืออย่างบางคนอะไปอ่านหลักสูตรมาแล้วเอาอะไรสักอย่างหนึ่งจากในหลักสูตรมาถามเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยเด็กคนนี้ดูแบบดูทำการบ้าน
ไม่แบบหนูจะได้เจอพี่ดาราคนนั้นไหมคะ
ก็ได้นะมันก็แปลว่ารู้ว่าดาราเรียนอยู่คณะไหน
มันดูไลฟ์สไตล์มันดูแบบว่ามีแบบหลายๆอย่าง
หรือแบบสมมติว่าเขาจะเข้าแบบสาขาแบบธุรกิจไซเบอร์เนาะสมมติเฉยๆอะหรือว่าเข้าทางฝั่งบริหารเอ๊ะแล้วหนูจะได้แบบมีโปรเจกต์ที่จะได้ทำร่วมกับบริษัทข้างนอกไหมคะที่ไม่ใช่ในมหาลัยเอ้ามันก็ดูแบบโหดูเป็นคนมี
ซึ่งสำคัญนะคำถามเนี้ยมันจะแสดงทัศนคติของเราเพราะเราเป็นครั้งที่เขาเปิดโอกาสให้เขาถาม
จริงแล้วส่วนใหญ่จะเป็นคำถามสุดท้ายที่อาจารย์จะชอบบอก
ไม่กล้าถาม
ไม่มีค่ะ
ไม่ได้ว่า
อาจจะติดไม่ได้หมายถึงว่าจะตกแต่ว่ามันก็จะไปดูกับคนอื่น
คือไม่มีก็ไม่เป็นไรหรอก
ไม่มีก็ไม่เป็นไร
เราตอบหรือว่าเรามีคำถามถามกลับมาได้ก็จะแสดงทัศนคติของเราอีกมุมหนึ่ง
ใช่
หรือชอบเจอแบบว่าอาจารย์คิดว่าหนูควรจะต้องปรับปรุงอะไรตรงไหนไหมคะอันนี้ก็จริงๆไม่แนะนำเพราะว่ามันจะไปทำให้เขารู้สึกว่าฉุกคิดหาสิ่งที่ไม่ดีในตัวเรา
5 ข้ออาจารย์ปิ๊กสรุปมาให้แล้ว
5 ข้อ
ในห้องสัมภาษณ์ก็ต้องทำยังไงแล้วเราก็แนะนำไปแล้วด้วยว่าถ้าตื่นเต้นต้องทำยังไงทีนี้มันจะมีคำถามยิบย่อยอีกหน่อยที่น่าสนใจมาก
ด่านะถ้าคำถามไม่ฉลาดด่านะ
เขาถามนะ ด่าใครด่าคนถามนะคำถามน้องถามมาว่าอาจารย์เขาถามผมว่าผมส่งและยื่นกี่ที่ผมควรตอบยังไงถ้าผมไม่ได้ยื่นที่นี่ที่เดียว
อุ้ย
อุ้ยน่าสนใจไหม
เป็นเราเป็นถ้าพอจะเป็นนี้ที่ตอบความจริง
ยื่นสองที่
ยื่นสองที่เพราะว่าทั้งสองที่ก็มีความแตกต่างกันก็คือคิดว่าผมมองว่าการหาโอกาสให้ตัวเองอ่ะมันเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะต้องพยายามไขว่คว้าไว้อ่ะใช่ไหม
เราแล้วถ้าติดสองที่พร้อมกันเลือกที่ไหน
เขาบอกว่าเลือกที่นี่สิอันเนี้ยจริงไม่จริงก็อีกเรื่องหนึ่ง
ถูกต้อง
มีดาราคนหนึ่ง
เขาสอบสองที่แล้วเขาบอกว่า
ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าเจ้าที่หรือเปล่าดูอีกทีหนึ่ง No
ในมุมคนสัมภาษณ์อะถ้าเราพูดว่าเราเลือกอีกที่เราจะรู้สึกว่าวิ่งงั้นเสียดายที่ตรงนี้ที่ทุกคนก็อยากจะเข้าเข้าใจปะ
ใช่ให้คนอื่นดีกว่า
ให้คนอื่นดีกว่าแต่มันต้องมาจากความจริงใจของคุณด้วยนะ ต่อมาอีกหนึ่งคำถามค่ะคือเรื่องภาษา หลายที่ สอบเป็นภาษาอังกฤษด้วยทีนี้พอสอบเป็นภาษาอังกฤษน้องถามมาเลยว่าถ้าเขาถามคำถามเป็นภาษาอังกฤษเราพูดไม่ได้ทำยังไง
สู้
รับไหมอาจารย์ครับผมขอตอบเป็นภาษาไทยนี่จะตอบตลอดว่าให้ลองเป็นภาษาอังกฤษตอบเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ลองไปก่อนไม่เป็นไรหรอกมันสามารถลองได้เขาเราว่าอาจารย์รุ่นใหม่ๆอย่างเนี้ยหรืออาจารย์ที่เขาสัมภาษณ์อะเขาไม่ได้ซีเรียสมาก
อาจารย์ไม่ได้ซีเรียส grammar ลูกเพราะอาจารย์ก็ไม่ได้ grammar
แค่สื่อสารได้โอเค
สื่อสาร
เข้าใจฟังแล้วเข้าใจ
มันจะมีสองประเภทที่แบบว่าเออ ถอยเลยไม่ได้เลย
ไม่ค่ะไม่เงียบไม่พูดอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยรู้สึก จะรู้สึกว่าเอ้ยเขาจะเรียนไหวไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ถ้าเกิดว่ามันเป็นคณะที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษ หรือว่าเป็นพวก
เออ
bilingual
เออ
หรือแบบคณะที่เป็นอินเตอร์อะ
อินคณะอินเตอร์อย่างเงี้ยมัน
ยังไงหนูต้องได้ภาษาอังกฤษมาบ้าง
อ่า
พยายามให้เขาเห็น
ใช่ใช่ใช่
หรืออย่างน้อยพอตอบเสร็จปั๊บอะเราเคยเจอนะเด็กบอกว่าถ้าผมสอบติดผมจะไปโรงเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มช่วงปิดเทอม
เอออันเนี้ยดูแบบ
ก่อนจะเปิดเทอมเราก็จะเห็นความพยายาม
เออ
และถ้าส่วนอื่นเขาดีพอร์ตเขาดี
อ่า
เนื้อหาอื่นเขาได้
ก็โอเค
เรารู้สึกว่าอยากให้โอกาสมากกว่าคนไม่ตอบเลย
เออเออ
อุ้ย
อืมยังไง
อีเรื่องภาษาเนี่ย
อืม
อีที่ชอบใส่มาในพอร์ตว่าภาษาจีนเกาหลีญี่ปุ่น
อ่
เอ
ฝรั่งเศสอะไร
า
อ
เงี้ยแล้วพอถึงเวลา
ค่ะ
ให้พูด
ได้แค่แบบว่านี่ฮาว
我ชื่อน้ำนุ่น
จบแค่นั้นแหละ
อันนี้ต้องระวังใครที่ใส่ไปในพอร์ตเรื่องทักษะความสามารถด้านภาษา มีโอกาสสูงมากที่เขาจะให้ลองพูด และเขาจะไม่ได้ให้พูดแค่ทักทายเท่านั้น เขาจะให้พูดอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนี้งั้น
ใช่
ยิ่งเป็นแบบคณะสายแบบภาษา
ภาษา
อืมเออ
อาจารย์เขาได้ค่ะ มีเรื่องอื่นอีกไหมที่ควรจะเตรียมตัวให้กรรมการประทับใจในการสอบสัมภาษณ์ค่ะ
พูดในเรื่องของแบบจิตใจละกันเหมือนแบบว่าเรามาเราก็ต้องเหมือนมาแบบด้วยความแบบเป็นเหมือน
อืม
positive thinking อ่ะคืออย่านอยคือ
2 บวก 2เท่ากับ 4ค่ะอาจารย์ 3บวก 3เท่ากับ
ใช่บวกไง
6เนี่ยเหรอสิ
คือเหมือนกับว่ามาถึงแล้วก็ต้องมาแบบด้วยร่างกายที่พร้อมจิตใจที่พร้อมรู้สึกว่าแบบวันเนี้ย
คิดบวก
fresh สดใสคืออย่านอยนะเพราะว่าถ้าเกิดเรานอยตั้งแต่แรกแล้วตอนที่เราเข้าห้องสอบไปหรือบรรยากาศมันก็จะไม่ดี
เออ บรรยากาศ
อย่านอยมาแบบ
เออ
positive thinking
ใช่มาแบบเตรียมใจมาโลกสดใส
เออ
พยายามอย่าโชว์ด้านที่อ่อนแอของเรากระทบจิตใจเพื่อจะดูว่าเราอ่ะ
เพื่อจะดู
attitude
attitude
มี attitude ยังไงรับกับสภาวะการกดดันได้ไหมบางทีการเรียนในบางสาขาเนาะมันกดดันทั้งจากเพื่อนร่วมชั้นอาจารย์ที่สอนหรือว่า
อืม อืม คอมเมนต์
สภาพแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยมันมีการคอมเมนต์เราอยู่คนเดียวเนาะแล้วก็มีอาจารย์3-4คนยิง
เออ
อืม
คำถามล้อมเราอ่ะ เออเราจะรับกับ tension เหล่านี้ได้ยังไงเราก็
เออ
เออ
ต้องมีการเตรียมตัวแหละนอกจากทัศนคติต่างๆแล้วเราก็ต้องมีจิตสภาพจิตใจอย่างที่อาจจะด้วยบอกว่าเข้มแข็งนิดนึง
ร้องไห้เคยมีเด็กร้องไห้นะ
อย่าแบบถ้ามาแล้วร้องไห้เนี่ยในบางคณะรู้สึกว่าการเรียนที่เนี่ย มัน tension มากเด็กคนนี้เขาอาจจะไม่ไหว
อืม
อุ้ยนี่ประสบการณ์จากในห้องสัมภาษณ์ที่เอามาบอกเลยนะ
บนโต๊ะสัมภาษณ์เนี่ยเตรียมกล่องเทชชู่ไว้แล้ว
โอ้โห
เพื่อจาม
แรงมาก
เพื่อจาม
เพื่อเป็นหวัด
เพื่อเป็นไรเพื่ออาจารย์กินขนมแล้วเลย
ไม่ใช่
ซับมัน
สับมา
ร้องไห้เจอมาเยอะเลย
อืม
การสัมภาษณ์เขาไม่ได้ดูแค่ว่าอยู่เก่งอยู่สอบได้ 4.00 อยู่ทำข้อสอบได้ แต่มันคือการใช้ชีวิตร่วมกับคนที่เรากำลังจะไม่รู้จัก
อยากให้มันเป็นบททดสอบแรกของการใช้ชีวิต
การสอบสัมภาษณ์ขึ้นชื่อว่าการสอบต้องมีคนผิดหวังมันก็ต้องมีคนสมหวังแล้วต้องมีการเตรียมตัวเพราะนี่ไม่ใช่การมาพูดคุยกันเฉยๆ
อ่าจริง
เออ
อย่างที่สองก็คือต้องเตรียมตัวแต่เตรียมตัวว่าเราจะเจออะไรบ้างในแบบที่เราสามารถ
ค่ะ
take action กับมันได้อย่าง เป็นธรรมชาติ การสอบสัมภาษณ์อะจริง ๆ แล้วเนี่ยหลังจากการผ่านสอบข้อเขียนหรือว่าดูจาก portfolio แล้ว ครั้งเนี้ยเขาต้องการรู้จักตัวตนของเราผ่านตัวตนการพูดคุยการเห็นหน้า เพราะฉะนั้นการสร้างความประทับใจทำให้เขาเชื่อว่าเราน่าจะเหมาะกับการเรียนที่นี่ อันนี้คือโจทย์ที่เราจะต้องตีให้แตก
ใช่
ผลสัมฤทธิ์ก็คือมีชื่อเราประกาศ หลังจากนั้นเราจะเลือกเรียนไม่เลือกเรียน เราจะเรียนไหวหรือไม่ไหว เราจะเรียนง่ายเรียนยาก เป็นเรื่องของอนาคต
เออ
เรามาสอบสัมภาษณ์เป้าหมายของเราคือต้องสอบให้ติด ถ้ามันเป็น mission ที่ทำให้เราไปสู่การสอบติด มันก็ต้องเตรียมตัวใช่
ต้องทำใช่
ใช่
เวลาในห้องสัมภาษณ์เขาให้ทำอะไรปล่อยจอย
เออ
เขาให้ลองแสดงแสดง เขาให้ลองคิดเลขโชว์ คิดเลขโชว์ เขาให้โชว์ไอเดียนวัตกรรมในหัวเรา
อ่า
เขาอยากได้คำตอบจากเรา พยายามแสดงเหมือนที่อาจารย์ปิ๊กบอกทำทุกอย่างให้เขาเห็นว่าเราอยากเข้าเรียน
เราพร้อมเรามี
อืม
passion
passion
มันสำคัญมากและอย่าเป็นน้ำเต็มแก้ว อย่าให้อาจารย์เขารู้สึกว่าเราจะสอนอะไรเด็กคนนี้อ่ะ
อ่า
เออ
เข้ามาแล้วเขาคือการรู้มันดีนะคะ แต่หมายถึงว่าเขานั้นมันจะต้องพร้อมที่จะเข้ามาเติมเต็มต่อในมหาวิทยาลัย อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน
ความพยายามอยู่ที่ไหนไม่รู้
ไม่รู้แต่ว่าก็ต้องพยายามก่อน
อาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่าถ้าเราไม่พยายามแต่คนอื่นพยายามอ่ะมันแซงเรานะ
ใช
ใช่
่
แล้วก็
เหมือนตอนเนี้ยเราก็พยายามอยู่เหมือนกันนะคะ
อย่าพยายามลง
จะปิดรายการหรือ
อย่าแล้วก็ข้อเตรียมตัวอย่างหนึงคืออย่ากินของคนแปลกหน้าในเช้าวันนั้นที่มาสัมภาษณ์
เพราะว่าอะไร
เออ
โดนบล็อกเหรอ
ก็คนอื่นพยายามไง
เออ
อ๋อ
กำจัดคู่แข่ง
เออ
ดูละครเยอะ
ดูละครเยอะ
เธอกินหนมไหม
เธอเรามีขนม
โอ๊ยปวดท้อง
วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามมาก ๆหวังว่าจะมีประโยชน์
เออ
อยากรู้คำถามอะไรช่วยเขียนไว้หน่อย
อ่า คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนิดหนึ่ง
คอมเมนต์หน่อย engagement เกิดขึ้นจากการคอมเมนต์ค่ะ
อ่
อ่
มันจะได้เด้ง
า
า
ไปหน้าเลยคอมเมนต์ช่วยหน่อย
เออ
ด่าก็ได้อะ
ด่าก็ได้ กด dislike ก็ได้อะ
ด่าสิแน่จริงพิมพ์ด่ามาเลย
เออ
ด่า
หรือถ้าใครรู้ว่าดาราคนนั้นคือใครพิมพ์ชื่อมา
เชิญชวน พิมพ์ตอบ
ไปแล้วค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe ให้พวกเรา 4 คนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนนั้นแหละ
คนนั้นเหรอ
ไม่ติดสุดท้ายก็ไม่ติด
จะร้องไห้แล้ว
บ้าบอ <laughs>